لك يا حبيب الله أهدي تحياتي، بلغ الحنين مداه فمتى اللقاء ياتي، أهدي تحياتي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอิสลามสู่ความสำเร็จนะครับพบกับผมไฟโรจน์อยู่เป็นสุขเป็นประจำทุกค่ำวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม TMTV ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เรายังอยู่กับการพูดคุยกับดรสุลัยมานบุญชมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอิสลามสันติชนซึ่งสัปดาห์ที่แล้วคุยกันไว้กับบทบาทของท่านในการบริหารงานของสมาคม โรงเรียนอิสลามสอนศาสนาอิสลามซึ่งจะเป็นเครือข่ายกันอยู่มีหลายโรงด้วยกันนะครับ ซึ่งเราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของเครือข่ายโรงเรียนเหล่านี้ว่ามีประโยชน์ที่ส่งตรงถึงท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าผู้ปกครองที่ส่งลูกส่งหลานเข้าไปเรียนในโรงเรียนลักษณะอย่างนี้อย่างไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับดรสุลัยมานนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับเดี๋ยวเชิญพบกับดรสุลัยมานบุญชมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ครับ ต้องขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนะครับวันนี้ที่สละเวลามาในวันหยุดมาพูดคุยบันทึกรายการเพื่อที่จะให้สาระข้อมูลเป็นวิทยาทานกับท่านผู้ชมทางบ้าน ผมย้อนกลับไปถึงเรื่องราวของอาจารย์ ในช่วงที่เป็นนักศึกษาอยู่ที่ประเทศอียิปต์อีกครั้งหนึ่งดีกว่า คือ เข้าใจว่านักศึกษาอียิปต์เนี่ย จะต้องมีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างสูงเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีเรื่องไม่ดีต่างๆเรื่องไม่ดีอาจไม่ได้เกิดจากตัวเองอาจจะไปเห็นไปประสบพบเจอในลักษณะอย่างนั้น อยากถามอาจารย์ว่า ชีวิตในอียิปต์ประมาณห้าปีใช่ไหมครับที่อยู่ตรงนั้น เราได้รับอะไรที่สามารถจะนำมาประยุกต์ใช้กับการทำงานของเราในปัจจุบันนี้บ้างครับ
เรื่องแรกเลยนะครับผมเชื่อว่านักศึกษาหรือคนที่ได้มีโอกาสไปศึกษาต่อในต่างประเทศทุกคน
ครับ
นะ ภาพโดยรวมเนี่ยที่เขาบอกว่า อย่าคิดว่าอยู่เมืองนอกแล้วสบาย
อ๋อ
มันหรูหรามันฟู่ฟ้ามันนะแต่ในสภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันต้องต้องช่วยเหลือตัวเองทั้งหมด
ครับ ครับ
ตั้งแต่สมัยที่ที่เริ่มไปครั้งแรกนี่ ออกจากบ้านไปคือไปสนามบินเนี่ยก้าวแรกที่เหยียบลงสนามบินมันก็เจอปัญหาแล้วเพราะเด็กทุกคนนะครับภาษาอาหรับก็ไม่ได้เข้มแข็งอะไรสักเท่าไหร่ตอนที่ไปเรียนกันเนี่ยนะครับ
อืม ใช่ครับ ครับ
ก็ได้รุ่นพี่หรือคนที่อยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยคอยช่วยเหลือประสานงานเพราะฉะนั้นนักศึกษาทุกคนที่ไปก็จะต้องช่วยเหลือตัวเอง
ครับ
สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยเราก็ได้ได้ประสบการณ์ตั้งแต่แรกๆเลยไปอยู่รุ่นพี่ดูแลที่อยู่ที่พักให้ก็เริ่มต้น
อืม ครับ
สมุดเล่มหนึ่งไปจ่ายตลาด
อ๋อ
ก็จดเขาพูดยังไงบ้างผักชนิดนี้เรียกว่าอะไรอันนั้นคือบทเรียนตั้งแต่แรกๆเลยสำหรับคนที่ไปเรียนต่อในต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
การช่วยเหลือตัวเองการดูแลต่างๆแล้วก็ การวางระบบชีวิตของตัวเองเพราะการเรียนการสอนต่างๆเนี่ยเขาก็เรียนตามตารางตามเวลา
ครับ ครับ
แต่เราเองเนี่ยต้องไปไปใหม่ๆก็ต้องปรับตัวพอสมควรกับการฟังการ
อื
เอาง่ายๆคือแม้กระทั่งการเช็คชื่อการเรียกชื่อ
ม ครับ
เขาเรียกชื่อเราไปแล้วเรายังยัง
ยังไม่ขานเลย
ฟังไม่รู้เรื่องเลยบางทีนะเอาเลขที่หนึ่งถึงเลขที่สิบเลขที่สิบเอ็ดถึงเลขที่ยี่สิบ
อ๋อ
ไอเราก็ฟังใหม่ๆตอนแรกๆนั่นนั่นคือส่วนหนึ่งที่ทุกอย่างต้องปรับตัวต้องอะไรเพราะ
อืม เขาเขาเขาเรียกเป็นชื่อหรือเขาเรียกเป็นเลขฮะ
เรียกเป็นเลขฮะ
อ๋อไม่เรียกเป็นชื่อใช่ไหม
เพราะว่าเยอะนักนักศึกษาตอนที่ไปใหม่ๆอยู่ซานาวีเนี่ยก็ก็ก็เรียกทีหนึ่งทีสิบคนสิบคนก็บอกชื่ออ้างขานเลขของตัวเองอะไรเขาก็เช็คอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ที่เป็นประสบการณ์แล้วเราเองเนี่ยเวลาไปอยู่เราก็อยากที่จะช่วยเหลือตัวเองหาทุนการเรียนพวกผมไปเนี่ยไม่ได้มีทุนการศึกษา
อืม ครับครับ อ๋อ
แล้วเราพอเข้ามหาวิทยาลัยได้ก็พยายามหาช่องทางว่ามีทุนการเรียนที่ไหนบ้าง
ครับ
ก็ไปสมัครจนอัลฮัมดุลิลละห์ได้ทุนแล้วก็กินทุนส่วนหนึ่งซึ่ง
ครับ
มัสยิดุลอาลาเนี่ยเขาให้ทุนแต่ว่าไม่ได้มากมายนะก็ถือว่าก็เป็นส่วนหนึ่งช่วยค่าเช่าบ้านได้ก็ดี
ครับ ประมาณให้เยอะไหมตีเงินไทยได้ตกแล้วเดือนเท่าไหร่ประมาณฮะตอนนั้น
อ๋อ ไม่ไม่ไม่มากอะครับพออาจจะพอค่าเช่าบ้านอะไรประมาณเนี้ยซึ่ง
อืมมาสี่ห้าพันอะไรทั้งต่างนั้นฮะ
อาจจะไม่ถึงด้วยนะประมาณประมาณนะเพราะว่าเรา
อ๋อครับครับก็ประมาณสักสี่สามสี่พันบาทประมาณนั้น
ใช่ฮะโดยโดยประมาณเจ็ดสิบปอนด์ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่สามสิบปอนด์ซึ่งคนที่ได้ทุนแล้วก็อยู่ที่หอพักของอัซฮัรเนี่ยก็จะดูแลทั้งหมดแต่เด็กข้างนอก
ครับ
ก็ต้องไปขอแล้วได้แล้วเขาก็จะมีเกณฑ์ว่าถ้าคุณสอบผ่านทุกปี
ครับ
ก็จะได้ทุนเรื่อยไปจนกระทั่งจบโดยที่ไม่มีข้อผูกมัด
อื
แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าสอบไม่ผ่าน
ม ครับ
ก็ตัดทุน มันก็เป็นกระบวนการที่ถ้าเราอยากได้เราก็ต้องพยายามขยันต้องต้องช่วยเหลือตัวเองอะไรประมาณประมาณนี้อันนั้นคือส่วนหนึ่งที่เป็น
อ๋อ ต้องขยันหน่อย ครับ ครับ
ระบบการช่วยเหลือแล้วก็การจัดการเรียนการสอน
อืม ครับ
นะครับเวลาไปเรียนหนังสือ ก็ต้องเข้าคลาสต้องมีเพื่อน
ครับ
เพราะคนเดียวเนี่ยเราอยู่ไม่ได้ทั้งเพื่อนทั้งคนไทยเพื่อนของชาวชาวต่างชาติมันก็ทำให้เราได้ประสบการณ์แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้วยในในขณะนั้น
อืม ครับ มีเพื่อนหลายชาติไหมที่เป็นเพื่อนในสมัยในห้องเดียวกัน
ส่วนใหญ่ที่นู่นนี่ก็ก็จะเป็น พวกแอฟริกา
อ๋อ
นะครับเป็นคนสีผิวนะเป็นกาหน้าบ้างเป็น
ครับครับ
ไนจีเรียเป็นแล้วก็คนอาหรับบ้างนะครับก็
ครับ ครับ
รู้จักคุ้นเคยกัน แล้วก็จะเป็นกลุ่มในพวกเอเชีย
ครับ
มาเลเซียอินโดนีเซีย
อืม
บรูไน
สิ่งที่อาจารย์คิดว่าตัวเองได้รับ จากประเทศอียิปต์จากการไปศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรตั้งแต่ระดับซะนาวีมัธยมจนกระทั่งระดับอุดมศึกษาเนี่ยที่คิดว่าเป็นสิ่งที่หาไม่ได้จากเมืองไทยเราได้จากอียิปต์ล้วนๆเลยมันคืออะไร
น่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการเรียนรู้
วัฒนธรรมการเรียนรู้
ครับเพราะ เราเราทราบดีว่าอียิปต์เนี่ยมหาวิทยาลัยอัซฮัรเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่มากๆอายุพันกว่าปีเนี่ยซึ่งก็มีมีลักษณะของการการเรียนรู้ที่ที่
ครับ ครับ
ค่อนข้างที่เป็นเรื่องน่าสนใจ
ครับ
นะครับศาสตร์ในแขนงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ยอาจารย์ professor หรือคนที่สอนก็จะจะมีความรู้ความเข้าใจนะครับแล้วความเป็นกันเอง
ครับ อืม
ค่อนข้างสูง นะครับไม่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 ได้มีช่องว่างอะไรมากมายนักแล้วแต่สิ่งที่มันเป็นประสบการณ์ตรงก็คือ
ครับ
ชีวิตในในต่างประเทศอย่างในอียิปต์เนี่ยมันมันต้องสู้ทุกอย่าง
ต้องสู้ทุกอย่าง
เอาง่ายๆนะครับว่ารถเมล์บ้านเราเนี่ยเราก็ว่าแย่มากๆแล้วนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
จอดไม่ตรงป้ายเบียดขึ้นต้องโหนต้องอะไรเนี่ยพอเอาเข้าจริงๆเวลาไปอยู่ที่นั่นเนี่ย ที่ที่จะวางเท้าที่จะยืนน่ะ
แทบจะไม่มีเลย
ยังแทบจะไม่มีเวลาขึ้นรถเมล์ต้องวิ่งไล่ตามรถ
โอ้
เขาไม่ได้จอดสนิทนั่นเราก็ชะลอชะลอก็วิ่งแล้วกระโดดขึ้นโดดลงอะไรตามนี้มันก็มันเป็น
รถเมล์ไม่จอดตามป้ายครับ นั่นคือคนอียิปต์ก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน
เขาก็เป็นอย่างนั้นเขาก็ทำกันอย่างนั้นเราก็ต้องต้องปรับวิถีชีวิตที่มันจะต้องแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราสะดวกสบายที่จะขึ้นรถเมล์หรือมีรถส่วนตัวอะไรก็ขึ้นรถเมล์กันเป็นหลักนะครับนักศึกษาที่นั่นก็จะ
อ๋อ ครับ อืม อ๋อส่วนใหญ่นักศึกษาไทยก็ขึ้นรถเมล์กันเป็นหลักเหมือนกัน
ขึ้นรถเมล์เป็นหลักนะครับก็ใช้วิธีการ
แล้วไม่ขึ้นแท็กซี่กันบ้างฮะ หรือว่าหลายตังค์แพง
มันก็ไม่แพงหรอกแต่ว่าอะไรที่ส่วนใหญ่ประหยัดกันได้ก็ประหยัดนั่นแหละ นะครับบางทีมีรถรางของรถไฟฟ้าบ้างอะไรบ้างก็ก็นั่นแต่ถ้าจำเป็นรีบด่วนอะไรก็ต้องใช้ใช้แท็กซี่โดยทั่วๆไปมันทำให้เราเราต้องสู้เหมือนกับ
อืม ครับ
เด็กที่อยู่ข้างนอกเนี่ยต้องเช่าบ้านเองต้องทำสัญญาต้องคุยต้องพูดต้องอะไรเพราะมันเป็นเรื่องกระบวนการที่
อ๋อ ครับ
มันไม่ได้ถูกจัดการให้แล้วถ้าเราเสียเปรียบ
อืม
เราเป็นต่างชาติเราเป็นนักศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องพูดคุยมันก็ได้ประสบการณ์พวกนี้นะครับจากการเรียนรู้ซึ่งมันนอกเหนือจากในตำรา
ครับ ครับ อืม
และมันเป็นประสบการณ์ที่เวลาที่ได้มาแล้วเนี่ยมันก็ใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา
ครับ
ได้ดี
ก็แสดงว่าสิ่งที่ที่ที่อาจารย์ได้มาจากการไปอยู่ในประเทศอียิปต์ประมาณห้าปีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความอดทน ผมมองดูแล้วในเรื่องของการสู้ชีวิตความอดทนเนี่ยนักศึกษาต่างประเทศส่วนใหญ่มักจะมีติดตัวอยู่
ใช่ครับ
กันทุกคนเลย
อ่าคุณเฟรสอยู่อินเดียก็ก็พอจะทราบว่าทุกอย่างคือเราต้อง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 สู้ต้องอยู่ให้ได้อะ
ใช่ใช่ ใช่ฮะใช่ใช่
แล้วเรื่องของความกดดันเช่นผมผมเข้าใจดีนะครับว่าระบบการศึกษาของที่นั่นเนี่ยเขาสอบกันปีหนึ่งสองครั้ง
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีซ่อมไม่ได้มีอะไรเหมือน
เขาไม่มีซ่อมนะฮะ
เหมือนกับที่เราไอ้นั่นมากนะก็คือ
คือคือต้องผ่านทุกวิชาอย่างเดียว
ต้องผ่าน กติกาที่เขาอนุญาตให้ก็คือว่าถ้าในกลุ่มรายวิชาที่เรียนทั้งหมดเนี่ยตกได้สองวิชา หมายความว่าไม่ผ่านสองวิชาเลื่อนชั้นได้แต่ว่าต้องมาเก็บในส่วนที่ไม่ผ่านแต่ถ้าเกินกว่านั้นหมายความว่าในปีการศึกษานั้นก็ซ้ำซ้ำก็คือเรียนปีหน้าก็เรียนติดเหลือสามวิชาสี่วิชาก็เรียนแค่นั้นแหละ
อ๋อ ครับ ซ้ำชั้นเลย
มันก็ทำให้กดดันเสียเวลาคนที่ไปเรียนต้องใช้เวลามากๆเพราะถ้าพลาดนั่น
อ๋อ ครับ
แล้ว ไม่มีการสอบเก็บคะแนนอะไรทั้งสิ้น
ครับ
เรียนในคลาสแล้วก็ไปสอบกันวันสอบ บางคนดูหนังสือมาเยอะเวลาใกล้ๆสอบป่วยบ้างหรือดูหนังสือมาแล้วเนี่ยข้อสอบก็มีไม่เยอะ สามข้อสี่ข้อแค่นั้นเอง
อืม
นะเพราะถ้าเกิดว่าทำแล้วรู้ว่าตัวเองเนี่ยทำได้ไม่ดีหรือพลาดในการดูหนังสือในการเตรียมตัวอะไรต่างๆเนี่ยความท้อถอยความถดถอยมันก็เกิดขึ้นอันนี้คือสภาพปกติของนักศึกษาที่มันมันกดดันแล้ว
ครับ อืม ครับ
บางที คนที่บ้านก็คาดหวังสูง
อืม
ก็เลยทำให้นักศึกษาหลายคนกดดันอันนี้เป็นชีวิตประสบการณ์ที่ที่เด็กๆทุกคนเนี่ยมีแต่ว่า โอกาสที่จะมาสื่อสารจะพูดให้ใครฟังเนี่ยมีไม่เยอะหรอกนะทุกคนก็พยายามทุ่มเทเรียนหนังสือกันจนกว่าจะประสบความสำเร็จนี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับถ้าจะพูดถึงชีวิตการเป็นอยู่ของนักเรียนไทยคือทราบมาว่านักเรียนไทยที่ไปใช้ชีวิต ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยอัลซัดเนี่ยนะก็คือมาจากสถาบันที่แตกต่างกันมาจากพื้นที่จังหวัด
ครับ
ภูมิภาคที่แตกต่างกันในประเทศไทยเนี่ยเวลาไปอยู่ที่นู่นปั๊บเนี่ย มันมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งกลุ่มแบ่งภาคแบ่งโรงเรียนแบ่งสถาบันแล้วกลายเป็นกลายเป็นเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกันมีบ้างไหม
เอ่อ ผมต้องเอา ในในในแต่ผมกลับมานานมากแล้วนะครับนานนานมากแต่ว่าในสมัยนะตอนที่อยู่เนี่ยก็คือเป็นเอ่อคนไทยก็คือคนไทย
ครับ ครับ
มีที่รวมอยู่ของนักเรียนไทยก็คือสมาคม นักเรียน
ก็มี
อ่ามีสมาคมอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ยุคแรกๆแล้ว
เป็นศูนย์กลางเลย อ๋อ ครับ
อันนั้นคือ center ที่เด็กไทยทุกคนเนี่ย ก็จะมีปัญหาหรือมีอะไรก็จะสื่อสารถึงที่นั่นแล้วมีนายกมีการบริหารจัดการแล้วก็เชื่อมโยงกับสถานทูต
ครับ ครับ
นะครับมีปัญหาอะไรต่างๆหรือต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ก็นั่นแล้วในแต่ละโรงเรียนก็จะมีอุสเราะห์
อืม
สมมติเด็กนักเรียนที่ไปจากโรงเรียนศาสนูปถัมภ์
อ๋อ ครับ
ก็ไปกลุ่มหนึ่งเขาก็จะไปอยู่กันโรง
อุสรนี่แปลว่าครอบครัว
อ่าเป็นครอบครัวหนึ่งเลย
เป็นครอบครัวเป็นกลุ่มของเขา
อ่าอุสเราะห์เล็กอุสเราะห์ใหญ่ก็แล้วแต่
อ๋อครับ
นะครับก็จะมีตัวแทนมีหัวหน้ากลุ่มก็ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับ
และในในส่วนของคนไทยเองเนี่ย ถูกแบ่งโดยภาค
ส่วนใหญ่จะถูกแบ่งโดยภาค
ก็คือมีเด็กภาคกลางเด็กภาคใต้ตอนบนภาคใต้ตอนล่างแล้วก็ทาง ทางเหนือก็มีนะครับเด็กนักศึกษาที่ไปเรียนอยู่ก็ก็จะอยู่ด้วยกันแต่ว่าก็จะอยู่อ่าคนนี้เด็กกลุ่มภาคกลางนะนี่แต่ว่าทำงานร่วมกัน
อ๋อ อ๋อ
นะครับทำงานในกระบวนการในเรื่องของการบริหารจัดการก็จะดึงคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆก็มามาใช้ประสบการณ์
ครับ คือแสดงว่าไม่ได้มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกกันไม่มีก็คือเขาแบ่งกันด้วยด้วยกับภาษาของเขา
ไม่มีฮะในในมาอ่าอ่าด้วยภาษาแต่ว่าถามว่ามีมีเพื่อนที่ใช้เป็นภาคใต้ตอนล่างพูดภาษามลายูก็เรียนหนังสือด้วยกันเล่นกีฬาเล่นฟุตบอลอะไรด้วยกันก็เป็นเรื่องปกติ
ด้วยกับภาษาครับ ครับครับ
นะครับไม่ได้ไม่ได้มีลักษณะว่าเฮ้ยนี่แกเด็กกรุงเทพอันนี้แกเด็กใต้ไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้น
อ๋อครับครับ
แต่ว่ามีคนเยอะมากนะครับเป็นพันๆนักเรียนเป็นพันนะก็เพราะนั้นก็
นักเรียนไทยอยู่เป็นพันๆคนเลย
ความความเยอะที่จำนวนเนี่ยมันก็ถูกแยกเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มย่อยอะไรต่างๆด้วยพื้นที่ที่ตั้งของบ้านที่พักอยู่
ครับ อืม ครับ
นะครับคณะที่เรียน นะครับอย่างเช่นคนนี้เรียนอยู่คณะเดียวกันอยู่ชั้นปีเดียวกันไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็จะรู้จักคุ้นเคยก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม ครับ นักศึกษาประเทศอะไรที่ไปศึกษา ที่มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรแล้วมีจำนวนมากที่สุดประเทศไทยหรือเปล่าฮะ
อ๋อมาเลเซียเนี่ยเยอะอินโดนีเซียมาเลเซียถ้าในแถบเอเชียนะเยอะกว่าคนไทยเขาอยู่กันเป็นเมือง
มาเลเซียเยอะกว่า ครับ ก็หลายพันเลย
<laughs> เป็นเป็นนั่นเลยเพราะว่า
เขาไปซื้อเมืองกันเลยเหรอฮะไปตั้งเมืองใหม่กันเลย
รัฐ มีมีเบสมาเลเลยนะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นเป็นเป็นที่ของเขาเลยตอนนั้นเนี่ยตอนนี้ก็มีขยายการขยายก็
อ๋อ อืม เป็นชุมชนมาเลยย่อยๆเลยว่าง่าย
เอาง่ายๆว่าคนไทยเราอะ มีมุสลิมอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะของคนในพื้นที่แล้วคนมาเลเซีย
ๆอืม ครับครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นมุสลิมแล้วอัตราที่เขาส่งไปเขาไปเรียนกันเนี่ยนะครับนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็
อื ม ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าด้วยสภาพทางการเมืองหรืออื่นๆเนี่ยมันจะมีผลทำให้จำนวนนักเรียนที่จะไปศึกษาต่อลดลงหรือเปล่าเรื่องความมั่นคงของประเทศเรื่องของการเมืองในบ้านเขาอะไรต่างๆนะครับอันนั้นเนี่ยแต่ตอนที่ผมอยู่เรื่องเหล่านี้ไม่มี
ครับ ครับ อืม ครับ
ผู้นำคนเดียวอยู่ตั้ง สามสิบสี่สิบ ปีก็ก็ไม่มีปัญหาทางด้านการเมือง
ครับ ก็ถ้าให้อาจารย์ฝากถึงผู้ปกครองที่ ส่งลูกส่งหลานไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์เนี่ยอยากจะแนะนำผู้ปกครองที่วันนี้กำลังรอความสำเร็จของลูกจะฝากยังไงบ้างจะแนะนำยังไงได้บ้าง
การศึกษานะครับเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
แล้วทุกคนที่ไปผมก็เชื่อว่าใช้ความพยายามอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้ความยากง่ายของแต่ละคนนะความสำเร็จต่างๆเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆเรื่อง
ครับ
นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับก็ทุ่มเทแล้วก็เรียนหนังสืออยากประสบความสำเร็จเกือบทั้งนั้นแหละแต่ก็อาจจะมีบางคนที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันก็มี
ครับ อืม
นะครับคนที่กลับมาแล้วก็มาสร้างงานสร้างประโยชน์ให้นะครับคนที่อยู่ทางนี้เนี่ยสิ่งสำคัญคือกำลังใจ
ครับ
นะที่จะต้องให้ซึ่งกันและกันเดี๋ยวนี้การสื่อสารเร็วขึ้น
อืม
นะครับเด็กๆสื่อสารกับผู้ปกครองเห็นหน้าพูดคุยกันสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องดีนะครับสมัยหลายสิบปีที่แล้วเนี่ยจดหมายกันอย่างเดียวกว่าจะไปถึงก็สิบห้าวันครึ่งเดือนก็เขียนกันไปเขียนกันแต่เดี๋ยวนี้จะสั่งจะอะไรต้องการอะไรเนี่ย
ใช่ ครับ อืม ใช่ใช่
แล้ว บางทีนะครับสมัยที่การเดินทางไม่สะดวกค่าใช้จ่ายสูงเนี่ยเราก็ไม่ได้กลับบ้านกันบ่อยๆนะสองปีสามปี
อืม ครับ
อยู่เวลาที่มันเป็นช่วงเวลาพักก็ไปหาประสบการณ์นะไปเรียนรู้ประสบการณ์บางทีก็ไปเที่ยวบ้างหาประสบการณ์อะไรต่างๆแต่ว่า
อืม ครับ
ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแหละภาษาอะไรก็ได้ขึ้น
ครับ อืม
ในส่วนที่ใหม่ๆเนี่ยบางทีพอสอบเสร็จกลับบ้านแล้ว
ครับ
ชีวิตครึ่งหนึ่งก็มาอยู่เมืองไทย
อืม
แล้วก็กลับไปเพราะนั้นความเข้มข้นความผูกพันหรืออะไรต่างๆหรือโอกาสต่างๆก็อาจจะเสียไปด้วยกับ การการเดินทางบ่อยๆอะไรแบบนี้นะครับ
อืม คืออาจารย์กำลังจะสะท้อนไปถึงผู้ปกครองที่ส่งลูกส่งหลานไปเรียนอยู่ต่างประเทศ
ครับ
เอาเป็นว่าไม่ใช่เฉพาะอียิปต์อย่างเดียวทุกๆประเทศเลย
ทุกที่ฮะทุกที่
ว่าถ้าในช่วงปิดเทอมโรงเรียนปิดเทอมที่นู่นน่ะถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่ต้องให้ลูกให้หลานกลับมาเมืองไทยบ้างไม่ต้องกลับบ่อยๆสักสองสามปีกลับที
อ่า คือ ในในในขณะที่ที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยสิ่งที่อยากต้องการคือเราอยากหาประสบการณ์
ครับ ครับ
เดินทางไปดู วัฒนธรรมที่อื่นไปท่องเที่ยวอะไรในช่วงเหล่านั้นหรือบางคนในบางประเทศเนี่ยสามารถที่จะไปทำงานหาประสบการณ์อะไรได้
ครับ อืม ครับ
นะฝึกงานได้อะไรได้ก็ก็สมควรที่จะทำใช้เวลาในส่วนตรงนั้น
อืม
นะครับอย่าไปมองว่าเอ้ยเขาไม่ได้เรียนกันเขาปิดเทอมกลับบ้านดีกว่า
ครับ
นะแล้วพ่อแม่บางบางทีเราก็เห็นว่าอ่ะเอ้ยไม่เป็นไรละไม่ได้เรียนก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
กลายเป็นว่าชีวิตหนึ่งหนึ่งปีการศึกษาอยู่นู่นครึ่งหนึ่งอยู่นี่ครึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับก็ก็มีผลดีมีผลเสียอย่างที่ดีก็คือได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดคนที่บ้าน
ครับ ครับ
แต่ข้อเสียก็คือเราก็ขาดโอกาสในการศึกษาการอะไรหาข้อมูลอะไรพวกนี้
โอกาสในการครับ อืม ถ้าพูดถึงวัฒนธรรมของอียิปต์พูดถึงสภาพแวดล้อมของอียิปต์เข้าใจว่าอียิปต์คือเป็นแหล่งอารยธรรมระดับโลกเมโสโปเตเมียก็อยู่ที่นั่นนะฮะแล้วก็เป็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พูดง่ายๆว่าติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกเลยไม่ว่าจะเป็นพีระมิดหรือว่าอะไรต่างๆที่เกิดอยู่ที่อยู่ในอียิปต์
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมันสะท้อนให้เห็นถึงความเหมือนและความต่างยังไงบ้างกับประเทศไทยเพราะว่าถ้าจะมองว่าประเทศไทยก็คือประเทศที่เป็นเอ่อ มีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดพูดง่ายๆรายได้หลักของประเทศไทยก็คือมาจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อียิปต์ก็เป็นแหล่งอารยธรรมแล้วก็มีมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียวหลายๆเมืองต่างชาติก็ไปลงไป สิ่งที่อาจารย์เห็นอย่างเงี้ย คิดว่าถ้าพูดถึงในแง่ของการประกอบอาชีพ ในลักษณะที่ใช้ภาษาอย่างคนไทยใช้ภาษาอาหรับอะไรกันได้อย่างนี้มันมันมันจะทำอะไรได้บ้างยังไงความแตกต่างกันที่เห็น
คือ ในในอียิปต์เนี่ยการท่องเที่ยวคือรายได้ลำดับต้นๆเลย
เหมือนกัน
ว่าจะเป็นนะเพราะว่าเขาเขามีพีระมิดลูก
อ๋อ ครับ
<laughs> มีตูตานคาเมลนี่ก็โหเงินมากมายมหาศาล
ครับ
นะครับถ้าสภาพบ้านเมืองเขา
ปกติ
ปกตินักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้าไปได้อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือส่วนที่เขาเป็นรายได้เนี่ยในในในเรื่องของนั้น
ครับ ครับ
เรื่องของภาษาเรื่องทักษะ skill ต่างๆของนักเรียนนักศึกษาที่นั่นตอนนี้เท่าเท่าที่ทราบเนี่ยก็มีนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ครับ อ๋อ
บางคนเปิดทำธุรกิจด้วยนะ
ครับครับ
ในในอียิปต์เนี่ยซึ่งสมัยก่อนนี่ไม่ได้เลยเพราะเขาห้ามแต่ตอนนี้ไอ้ด้วยความที่เรารู้ช่องทางต่างๆด้วยนะครับก็ได้แล้วบางคนหลายๆคนเนี่ยก็มีประสบการณ์ทำในเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม ครับ อืมจัดทัวร์เลย
นะ อ่ารู้แบบมาถึงตรงนู้นก็ส่งเข้าไปในในในประเทศอียิปต์ก็พาแขกทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติอะไรเนี่ยก็ไปท่องเที่ยวเหมือนกับเป็นบริษัทหรือ
ครับ
ส่งมาที่เมืองไทยก็มีอะไรก็มีนะครับอันนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของเครือข่ายที่กว้างขึ้น
อืม ครับ ครับ
ในเรื่องของภาษาเรื่องของการศึกษาและวัฒนธรรมของเขา
อืม คือตรงนี้เนี่ยชี้ให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้การศึกษาคือ มันไม่ใช่จำเขาเรียกจำกัดเฉพาะอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียว
ใช่ครับ
คือโอกาสในการเรียนรู้โอกาสในการที่จะได้ประโยชน์มากนอกเหนือจากเรื่องการเรียนในห้องเรียนอาจจะได้ทั้งเรื่องของทุนทรัพย์บ้างอะไรบางบางอย่างในเรื่องของค่าใช้จ่าย
อ่าก็ก็สร้างรายได้ด้วย
ใช่ฮะสร้างรายได้ผมว่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสหนึ่งซึ่งบางครั้ง สิ่งหนึ่งที่กลัวอย่างเดียวคือว่ากลัวมันจะไปกระทบกับ
คือคือ
งานหลัก
พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ชอบสักคนเลยนะ <laughs> น้อย
<laughs> ครับ
เพราะว่าความหวังนี่อยู่ตรงที่ว่าเมื่อลูกไปเรียนหนังสืออยากให้จบกลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ ครับ
แต่บางคนได้ด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้มันมันได้ได้เรียนด้วยได้สตางค์ด้วยทำธุรกิจอะไรได้ด้วยก็ไม่อยากจะกลับแล้ว
ครับ ครับ
ก็สนุกอยู่กับการใช้ชีวิตในลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าถามว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือคนที่รอความหวังอยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม ครับ
ก็อยากเห็นความสำเร็จทั้งนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ก็ก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่แต่ละคนมองไม่เหมือนกัน
ครับ ก็วันนี้ได้คุยกับอาจารย์เรื่องราวของชีวิตในอียิปต์ ผมคิดว่าเรื่องราวชีวิตในต่างแดนของ อดีตนักศึกษาที่มีโอกาสไปเรียนต่อในต่างประเทศ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตในเมืองไทยเนี่ย ผมมองว่า ทุกคนได้ประสบการณ์กลับมา
ครับ
ประสบการณ์มีความรู้กลับมา และสิ่งเหล่านี้แหละฮะที่จะมาช่วยสานต่อเรื่องราวต่างๆในสังคมในประเทศไทย ในสัปดาห์หน้าอาจารย์ครับ ผมขออนุญาตสัมภาษณ์อาจารย์อีกครั้งหนึ่ง เอาเป็นว่าครั้งหน้าอีกครั้งสุดท้าย คืออยากจะพูดคุยกับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องราวของ
ครับยินดีครับ
หน่วยงานที่อาจารย์ต้องมีบทบาทในการดูแลอีก อย่างน้อยสอง
ครับ
สองเรื่องด้วยกัน สององค์กรด้วยกัน นั่นคือเรื่องราวของ ศูนย์ เอ่อดู
โครงการอบรมผู้สนใจอิสลาม
โครงการอบรมผู้ผู้สนใจอิสลามหรือว่ามุอัลลัฟที่มูลนิธิสันติชน
ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ นายกสมาคม
โรงเรียนเอกชนสอนศาสนา
โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ตรงนี้เนี่ยนะครับ ซึ่ง มองดูแล้วว่า เนื่องจาก สมาชิกที่อยู่ในโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ที่ในสมาคมโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามเนี่ยก็มีอยู่จำนวนมาก แล้วก็นโยบายการบริหารจัดการในอนาคต โรงเรียนใหญ่มีโอกาสจะช่วยโรงเรียนโรงเรียนเล็กบ้างไหม อย่างในหลายๆกรณี อย่างเช่นกรณีที่โรงเรียนเล็กที่เปิดมา โรงเรียนเล็กหมายถึงโรงเรียนที่มีจำนวนนักศึกษานักเรียนไม่เยอะ
ครับ
อาจจะ
ร้อยร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าร้อยกว่าคนเนี่ย ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งพอรวม รวมแล้วค่าหัวที่ได้มาเงินอุดหนุนมาเนี่ย อาจจะยังไม่พอกับค่าบริหารจัดการ อาจจะต้องแบกรับภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่ อาจจะตกเดือนละสี่แสนห้าหมื่นหนึ่งแสนบาท บางทีอยู่ในช่วงภาวะขาดครู มีนโยบายที่โรงเรียนใหญ่จะส่งครูมาช่วยสอนในระหว่างที่รอรับสมัครครูใหม่หรือเปล่า อะไรลักษณะอย่างนี้คือ
ครับอืม
ทั้งหมดแล้วคือการช่วยเหลือให้สังคมมุสลิมโรงเรียนในพื้นที่ต่างๆได้มีโอกาสในการที่จะ ยืนด้วยลำแข้งลำขาตัวเอง แล้วก็จะให้สามารถที่จะมีนักเรียนเข้าไปเรียน แล้วก็สร้างเขาเรียกอะไรฮะ สร้างบุคลากรส่งต่อเข้ามาในสังคมได้อีก และในส่วนของมุอัลลัฟเองเนี่ย ผมเห็นแล้วก็หลังจากที่พูดคุยกับอาจารย์บรรจงบินกาซันเมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เห็นว่า วิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยในประเทศไทยองค์กรหรือว่าหน่วยงานที่เปิดสอนมุอัลลัฟอย่างเป็นรูปธรรมจริงๆ และดำเนินการมาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีเนี่ย ผมยังไม่เห็นตัวอย่างที่ชัดเจนเหมือนกับที่มูลนิธิสาธารณชนทำในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นบุคลากรแล้วก็เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนการสอนตรงนี้อยู่ ไม่ไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้ว อาจารย์มีมีแนวคิดอย่างไรกับการดำเนินการในอนาคตข้างหน้า ก็อินชาอัลลอฮ์สัปดาห์หน้ามาคุยกันนะเอาละครับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับเรื่องราวดีๆนะครับของบุคคลที่
ครับอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
ทำงานนะครับแล้วก็อุทิศเสียสละ เรื่องของเวลาเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของความรู้ต่างๆเนี่ยให้กับสังคมมุสลิมไม่ว่าจะเป็นสังคมให้กับคนมุสลิมหรือว่าคนต่างศาสนิก เป็นตัวอย่างที่ดีที่เราควรที่จะนำมาพูดคุยแล้วก็นำมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติสำหรับคนในยุคหลังๆต่อไปนะครับ เรื่องราววันนี้ที่พูดคุยกับดรสุไลมานบุญชมวันนี้นะครับคงจะเป็น หนึ่งในตัวอย่างที่สามารถทำให้ท่านผู้ปกครองหลายๆคนที่วันนี้ส่งลูกส่งหลานไปศึกษาต่ออยู่ในต่างประเทศไม่ว่าจะในประเทศอะไรก็แล้วแต่นะครับได้มีกำลังใจขึ้นมา อีกหนึ่งกำลังใจกำลังใจอย่างเดียวที่ผู้ปกครองให้กับลูกหลานนั้น คงจะยังไม่เพียงพอนะครับถ้าหากว่าลูกๆหลานๆของท่านไม่มีกำลังจิตที่เกิดขึ้นจากตัวของเขาเองด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีความมุมานะแล้วก็มีความ ขยันหมั่นเพียรโดยเฉพาะยิ่งมีมีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับตัวเองด้วยว่าการที่เขาไปเรียนนั้นเขาไปเรียนเพื่ออะไรนะครับในสัปดาห์หน้าอินชาอัลลอฮ์ครับเรากลับมาคุยกันใหม่กับเรื่องราวแล้วก็บทบาทของอาจารย์สุไลมานบุญชม ในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับซึ่งเราได้เคยคุยไปแล้วบ้างในบางส่วนแต่ในสัปดาห์หน้าจะเจาะลึกในประเด็นที่สำคัญสำคัญเพื่อให้ท่านผู้ชมได้มีเนื้อหาสาระมีความรู้ในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วก็นำไป พูดกันไปบอกต่อกันนะครับแล้วก็นั่นคือสิ่งหนึ่งที่จะซ้อนกลับมาให้สังคมมุสลิมได้รับแต่สิ่งดีๆครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการนะครับวันนี้ดรสุไลมานบุญชมนะครับแล้วก็ผมไฟโรจน์อยู่เป็นสุขลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.